สวัสดีครับผมจากโกเกษตรของมันครับพี่น้องครับนะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ สิพาพี่น้องมาเบิง มากู้มัน ตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะตัดสินใจกู้มัน มันตัวนี้อายุห้าเดือนนะครับห้าเดือนกับอีก ตอนนี้มื้อนี้วันที่สิบสาม ห้าเดือนกับอีกสิบสามมื้อ สิบสี่มื้อนะครับปลูกวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ ห้าเดือนสิบสี่มื้อครับผม ก็ ที่ตัดสินใจกู้ หัวยังน้อยอยู่เนาะเราก็ ตัดสินใจกู้นี่เพราะว่า อยากปลูกใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันบ่เสมอกันนะครับ เป็นหยังว่าตอนหนึ่งสองสามเดือนเนี่ย งามเสมอกันดีนะครับ แล้วเหตุผล เป็นหยังเขาคือบ่เสมอกันใหญ่ขึ้นมานะครับ คือหนึ่ง ฝนกระแทกบางพื้นที่นะครับผมแล้วก็ ประเด็นที่สองนี่คือประเด็นที่เฮ็ดให้มันบ่งามบ่เสมอกันเลยนี่คือหยังคือหญ้าพี่น้อง ผมเอาหญ้าบ่ทันนะครับตอน ตอนฝนเมื่อกี้เนี่ยมันสิมีอยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆที่บ่ได้ออกมาเบิ่งให้เลยคือออกมาเบิ่งบ่ได้เพราะว่า ฝนตกติดกันแล้วมันลงไร่บ่ได้พี่น้อง ลงไร่บ่ได้ฉีดไร่บ่ได้เอ้ยฉีดหญ้าบ่ได้เลย ก็พอช่วงอาทิตย์หนึ่งหญ้าใหญ่ไวพี่น้องเพราะเนี่ยแหละครับก็ที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือเรื่องหญ้าเนี่ย ถ้าหญ้าขึ้นซ้ำต้นมันปุ๊บเนี่ย มันสิชะงักไปเลยครับมันสิชะงัก หนึ่งเลยที่ออกอาการให้เห็นเลยคือมันสิต้นลีบนะครับมันต้นลีบต้นน้อยบ่มีความอวบ นะครับพอมันบ่มีความต้นบ่มีความอวบแล้ว การที่เขาสิเจริญเติบโตได้แบบสมบูรณ์นี่บ่ได้นะครับมันสิบ่ได้เลยถ้ามันได้ลีบแล้วนะครับ ผมก็ มาเฮ็ดบ่ได้บ่ทันนะครับก็บ่แม่นว่าเฮ็ดหลายหม้องแล้ว บ่ทันนี่พี่น้อง คือฝนมันตกเนาะเอาบ่ได้อีหลีมันลงบ่ได้คือมาฉีดก็บ่ตายพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกตลอดนะครับฉีดปุ๊บฝนตกใส่ปุ๊บก็มันล้างยาออกแน่แล้วก็ นั่นเนาะเพราะเพราะว่าทางของผมบ่ได้ใช้รถรถไถกบ คือคือจั่งอย่างอื่นเนาะเปิงบ้าน ทางนี้เขาเฮ็ด ด้วยการใช้กำจัดด้วยยานะครับได้ยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยเฮ็ดกันแบบนี้ไปที่นี่ฝนตกปุ๊บเอาบ่ทันนะครับนี่คือปัจจัยสำคัญที่เฮ็ดให้ มันมันบ่ใหญ่ เนี่ยพี่น้องบางต้นมันสิใหญ่คือหม้องที่หญ้าเขาบ่ท่วมดีแต่บางหม้องก็เป็นลีบๆนะครับต้นลีบ แล้วผมมาเบิ่งแล้ว อาการแล้ว คือ ถึงฝนตกลงมา แล้ว เขาสิยืดขึ้นใหม่แล้วก็บำรุงใหม่ผมมาเบิ่งแล้ว คือถ้าเฮ็ดแบบนั้นแล้วมาประเมินแล้วครับ บ่น่าสิได้ บ่ประสิทธิภาพสิบ่ดีผมก็เลยตัดสินใจ เอาเลยพี่น้อง นี่ ครับ เก็บเกี่ยวเลยกู้เลยนะครับผมก็เลยกู้เลยตัดสินใจมันห้าเดือนกับอีกสิบสามมื้อนะครับสิบสาม สิบสี่มื้อ คือก็สิเอาตอนนี้เพราะว่าหยังนี่มีข่าวว่าฝนสิมาเนาะพี่น้องเนาะ ฝนสิมาแต่บ่รู้ว่าของผมเป็นเขตชัยภูมิบ่รู้ว่าสิถึงบ่เนาะ ก็ลุ้นๆเอาแต่ว่าเมฆก็เต็มท้องฟ้าอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะที่ ฝนเข้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ ผมก็ถือว่า โอเคอยู่เด้พี่น้อง ก็พอได้ อยากปลูกไหมเนาะก็พอได้ทุนไปลงไหม เพราะว่าผมก็ตั้งใจว่าจะปลูกเองพร้อมนะครับสำหรับตัวนี้ ตั้งใจไว้ว่าสิปลูกเองเพราะว่าอยากได้ระยะ คือระยะ พร้อมระยะบ่ได้พร้อมเนี่ยคือให้ทีมงานมาปลูกเนาะให้ทีมงานมาปลูกให้แล้วก็เบิ่งพี่น้องแค่ศอกเดียวเอง นี่สามสิบเซนเนี่ย ระยะเขาประมาณเนี่ยสามสิบสี่สิบเซน นะครับผมผม เพราะว่าแปลงของผมผมอยากได้ เดี๋ยวนี้ผมปลูกมันทดลองด้วยการปลูกแบบตามนั่นเลย ปลูกเอาหัวเลยคือหนึ่งเมตร หรือถึงเก้าสิบเซนแปดสิบเซน ถึงหนึ่งเมตรประมาณเนี่ยพี่น้อง อยากได้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยตัดสินใจกู้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้ง เดี๋ยวไปเบิ้งกันเพราะว่าตอนนี้ผมย้ำต้นอยู่ เริ่มก็ตัดสินใจปุ๊บก็เอาเลยพี่น้อง ย้ำต้นไว้แล้วก็ให้รถมาจกนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งหัวกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ว่านี่หัวที่ผมเคยเอาไปเฮ็ดคลิปเนี่ยพี่น้อง ผมเคยเอาไปเฮ็ดคลิปด้วยเนี่ย ดึงได้บ่เนี่ย โอ้ ดึงไม่ได้ดอกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอเบิ้งรถจกดีกว่าเนาะครับผม ครับผมก็รถมาจกแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องครับ นี่ครับจกแล้วพี่น้อง ก็ ใช้ได้อยู่ครับสำหรับหัวมันห้าเดือน เป็นก้านแดงนะครับ พี่น้องครับ ดกดีอยู่ครับผม
เอายังมันเนี่ย
นี่พี่น้องถือว่าใช้ได้นะครับ ก็มันห้าเดือนพี่น้องครับแรงพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
มันหนามันหนา
เออ เบิ้งครับ โอ้โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเพื่อนเขียนก็เราก็เดียดฮะ
ถือว่าใช้ได้เบิ้งดินเป็นโครโครเนี่ยมันจะไปต่อแบบใดเนี่ยก็ยังงงเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยัง ปลูกไม้พี่น้องครับ เนี่ย
พันหัวมันขาดมันที่เอาแบบเดิม
โอเคนะครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี นะครับการบำรุงยังไม่มีนะครับโดยใส่ปุ๋ยหมักอย่างเดียว รองพื้นเนี่ยแจ่มหมดครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ถือว่าได้นะครับ สำเร็จอยู่ ห้าเดือน มันห้าเดือน เบิ้งครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับ มันห้าเดือนนะครับผม ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ การบำรุงเพียงเท่านี้แล้วก็อายุแค่นี้นะครับผม แค่อายุห้าเดือนนะครับผม กับผมก็ว่าผ่านอยู่ เนาะพี่น้องเนาะ ความดก ได้แล้วพุ่นล่ะ เนี่ยถ้าล้อถึงอายุเขาเนี่ย นะครับ เบิ่ง นะครับดกดีขนาดเลยครับ ใช้งานได้แล้ว เก็บเกี่ยวไปเลยครับผมเนาะพี่น้อง สองปีหนึ่งเฮ็ดสองเที่ยก็โอเค นะครับ นี่ ว่าใส่ได้เลยดกดี นะครับ
มันเป็นพาน
เอาละเนาะพี่น้องเนาะ
จบแล้ว
นี่ละผ่านอยู่สำหรับ ปุ๋ยหมักเขา
อาจจะบ่ได้ ถือว่าบ่ผ่าน
ห้าเดือนนะครับตัวนี้ ปลูกศพกับแรง ฝนใส่เทียสองเทีย ประมาณนี้นะครับ ครับผมถ้าเป็นประโยชน์กับฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจในการให้คลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีครับผม